นี่นะคะชิดะคอลลาเจนนะคะ ตอนนี้เนี่ยหลายๆคนลูกค้าหลายๆคนซื้อไปกินนะคะ ก็ผลตอบรับดีมาก เพราะว่ามันขาวมากจริงๆนะคะ เหมือนฉีดเลยอะถ้าส่วนตัวนะ ส่วนตัวของบูเองนะคะ เพราะว่า บูจะไม่ได้กินสูตรที่แบบว่าวันละ2เม็ดโดยปกติในชิดะเรากินแค่วันละ2เม็ดก็พอสำหรับคนที่แบบว่าอยากให้ผิวพรรณดีนะคะ เพราะว่าชิดะตัวนี้เนี่ยจะมีสารสกัดทั้งหมด 16 ชนิดนะคะ ที่ช่วยเรื่องผิวล้วนๆ เพราะฉะนั้นกินยังไงก็ดีผิวดีแน่นอนค่ะ แต่ว่าจะดีเร็วหรือดีช้าเนี่ยขึ้นอยู่กับปริมาณที่กินเข้าไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นตัว collagen ที่เราใช้ก็เป็นตัวเดียวที่สามารถสร้างไฮยาได้ในร่างกาย เพราะฉะนั้นมันก็จะช่วยในเรื่องของน้ำความชุ่มฉ่ำนะคะ บวกกับตัวอื่นๆ อีกที่มีส่วนร่วมในการช่วยให้ผิวขาว เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยช่วยเรื่องผิวโดยรวมทุกอย่างที่เกี่ยวกับผิวนะคะ ลูกค้าที่ซื้อไปกินตามสูตรของบูที่บูกินก็คือเช้า 4 เม็ดเย็น 4 เม็ดนะคะ เช้า 4 เม็ดก่อนนอน 4 เม็ดผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือมันน่าทึ่งมากก็คือเขาเป็นฝ้าอยู่นะคะ แล้วก็เป็นฝ้าเยอะเลยนะหนึ่งกระปุกเนี่ยฝ้าเริ่มจางแล้ว แล้วพอกินเข้าไปนานๆขึ้นเรื่อยๆประมาณ 1 เดือนเนี่ยฝ้าแบบลดไปเยอะมากแล้วหน้าดีมาก แล้วเวลาที่ไปตากแดดมาหรืออดหลับอดนอนอย่างเงี้ยตื่นมาก็ไม่ค่อยโทรมที่มันไม่โทรมเพราะว่ามันมีตัว collagen ที่เป็นhacp ที่บอกนะคะว่าเป็น collagen พรีเมียมด้วยที่ช่วยในเรื่องของ สร้างไฮยาก็คือสร้างน้ำในร่างกายนะคะ เป็นตัวเดียวที่สามารถทำได้นะตอนนี้ซึ่งมันแพงมากๆเลย แต่ว่าเราเอามาขายในราคาที่ถูกนะคะ กินแล้วผิวดีผิวใสผิวสวยแน่นอนนะดูใกล้ๆนะจ๊ะ คือมาเที่ยวฝรั่งเศสอากาศเย็นมาก อากาศตอนนี้ประมาณ 4 องศา แต่ผิวไม่แห้งเลย ผิวฉ่ำแป้งติดดูใกล้ๆ ไม่มีแบบ ไม่มีความหน้าลอย ดู นี่แต่งหน้าแบบ คือดีงามมากจริงๆอะค่ะ อยากให้ลอง อยากให้ทุกคนลองนะคะ ลองแล้วจะติดใจ ถ้าไม่ดีนะมาเอาเงินคืนได้เลยนะจ๊ะ